เอาแล้วนะ
เออ
<laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยกลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม อะไรอ่ะ
ไม่บอกเขิน BattleBlock Theater ฮะอยู่กับผมแยมมี่โยชิเย่ไป
อ้าวเรา part ที่เท่าไหร่ไม่บอกกันเหรอ
part 5มั้งจำไม่ได้
<laughs> part นี้เราจะมาทำ part นี้เราจะมาทำอะไรกัน
มาเล่นบอสซึ่งไม่ผ่านแน่นอนบอกได้
<laughs>
เล่นบอส channel แรกนี่แบบชั่วโมงอะ
เฮ้ยพี่มั่นใจว่าเราต้องทำได้
channel 2นี่จะยังไง
พี่มั่นใจว่าเราต้องทำได้ พี่เองเอ้ย ไปดิ ไปเร็ว
ยังไง งอ
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย
มันเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> ขึ้นตรงนี้เอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันมี ขึ้นไปยังไงอะ ไหนมาตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวมึนนะนั่นอะ
มายื นบนหัวหน่อย
ก็คือเลยดีดยืนบนไฟ
<laughs> มายืนใหม่
เดี๋ยวจะ
เร็วๆ <laughs> ขึ้นไปขึ้น เอาเก็บดิ
เดี๋ยวก่อนนี้แหมนายดูอุปสรรคสินายไม่คิดจะฆ่าก่อนหน่อยเหรอ
<laughs>
ฮะ
มันขึ้นได้เว้ย
เออนี่
มา จะ
โอ้จ้ะ
<laughs>
เออจ้ะ เนี่ย
สักทีดิ <laughs> แม่
เราขอโทษ
เอา
เราเล็งไม่ทัน <laughs> ไม่สนุกไม่ไปแล้วลาก่อย
เราจะเก็บของเราคนเดียวก็ได้ ยิงไม่ออกอีกแยะ เราไปเก็บมันก่อนก็ได้วะ จะล่วงไหมเนี่ย จะกระโดดหน่อย <laughs> กระโดดหน่อย
อยู่บนหัวหน่อย
กระโดดทีนึงจะ
อาจจะตกน้ำตายทำ
โดนแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป
ใครจะรับผิดชอบ
โอ้ยเกือบโดนทิ่มเดี๋ยวนะอย่าพึ่งพี่รู้สึกอย่าพึ่ง ยังไงอะ
เสียงโดนหนามมาก
ไหนเยี่ยมหลบสิ ลงไปข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็ได้ขึ้นไปข้างบนโดดขึ้นมาข้างบนหน่อย
เอาสักอย่าง
เดี๋ยว
อ่ะเราจะไปข้างล่าง
นี่ไง มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่าพึ่ง
ไงแหว
เสียบอย่าพึ่งมันมีที่เสียบด้วยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็เดิน
ไม่ไว้ใจเรา
เธอก็วิ่งมาสิ นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง
เอ้ยอย่าวางโดนเสียบ
พูดไม่ทันขาดคำ นายนี่
เราลืมบอกว่าห้ามกระโดดเว้ย
เราบอกไปกี่ part แล้วว่านายพูดเมื่อไหร่เราตายเมื่อนั้นแหละ
<laughs>
อาจะ
อาจจะ
นายเห็นไหมแค่หัวเราะอ่ะคิดดู
<laughs>
โอ้ อาจะ
เล่นอะไร ฮึบ
ไม่เขิน
กระโดด เยี่ยม กระโดดยาวแล้วก็พุ่งพุ่ง เราต้องระวังไฟดูด ต้องระวังไฟดูด อย่าพึ่งดูด
ไม่ตกเลยคิดดู
พี่ว่าพี่ต้องแล้วมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เออ เราไม่อยากจะพูดเรื่องส่วนตัวนะเว้ย งั้นเราจะไม่พูด
อะไร อะไร
แม่งถามมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เราจะไม่ตอบเรายิงแล้ว
อะไรแฟนคลับเหรอ
เออใช่ หุย ก็เนี่ยแหละนะ คนเปิดโรงเรียนก่อนเรื่องนี้แหละ
พี่กำลังมีความคิดว่าเมื่อกี้นี้กำลังจะวิ่งฝ่าไปคนเดียวเว้ย
เราอยู่ตรงนี้รอกันแล้วกัน
เธอจะบ้าเหรอแหม แมปมันก็เล็กสิมองไม่เห็น เอ๊ะล่วง
เห็นไหมนะสายตาไปแล้วนะ หาหน่อย
แหลกแหลก
เน็ตนายกากเปล่า
ว่างั้น
บอกจะฉายเดี่ยวนะฉายเดี่ยวไงเออน่ะน่ะ
เอาจริงเหรอ
หัวแตก
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันไหนวะ
เดี๋ยว
ที่โดดมัน
นายเป็นไรตาย
เมื่อกี้ที่ดีดมันเยอะมากเลยอ่ะแล้วแบบ ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีดขึ้นข้างบนเว้ย ใครจะไปรู้
อ๋อที่ไหนสบายใจ
ก็บอกแล้วมันอยู่ไกลๆมันมองไม่เห็นว่าเพราะปกติไอ้ที่ดีดเนี่ย
เออเราขอโทษเว้ยไปไกลที่สุดโอเคนะเออจ้ะ
<laughs> อันนี้ไกลที่สุดเลยอะ เฮ้ย
แล้วเราจะมาทำไมวะ ไม่งงชีวิตตัวเองเลยเนี่ย แบบไม่ได้เล่นนานเริ่มเล่นไม่เป็นแล้วนะ
ชอบอยากอยู่ใกล้ก็บอก เออจะ <laughs>
อะไรวะ มาจ้ะ หนูกระเด้งติดหน้าผม
กระโดด
ไม่ต้องการอะไรจากสังคม เดี๋ยวเราไม่เล่นแล้วเราไปตอบการบ้านให้เพื่อนดีกว่า
เอ้ย อย่าไม่หลบพี่
มันไม่เกี่ยวเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันติดหัวจริงๆมันพุ่ง
ไม่ มันไม่มีกฎไหนแบบติดหัวแล้วตายนะ
เมื่อกี้มันติดหัวแล้วมันสะดุดไงสะดุดแอกเสียบเลย
จะมาแย่งกันทำเกือกอะไรเนี่ยฮะ
เมื่อกี้พี่ติด
บอกเราทีนะต้องการอะไรจากสังคม
หัวแยมจริงๆนะเว้ย
เอ๊ะ
ติดมงกุฎบนหัว
คำ
สะดุดโดนหนามเลยอ่ะ
แล้วใครบอกให้อึ๊ะ
เนี่ยโดนหนามตรงนี้เลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยสะดุดมงกุฎ
ขอโทษ อ่ะ ไปเลย งอน
ทำไมมันไม่ลอยวะเดี๋ยวโคตรแหลก เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไปอันไหนวะเดี๋ยว
อาจาร
อ๋อพี่รู้แล้วอันนี้ไอ้เดี๋ยว
ย์ รอด ไง
อันไหนวะอันนี้ มัน
อันนี้เลย
คือพี่งงเนี่ยสรุปมันต้องไปอันไหนวะมันเยอะมากอะ งงนะเนี่ย
เราอยากเล่าเรื่องการบ้านให้ฟังจริงๆ
อันนะไหนเล่ามา
แบบมันแม่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษแบบมันสนทนากันใช่ป่ะแล้วก็แบบให้แปลไง
อือฮึ
แล้วมันก็มีเป็น10 บรรทัดเพื่อนแม่งถามทำไมยาวจัง
จะ ไปดิ
แปลมามันก็ต้องยาวปะวะ งอนนั่น แปลให้จะถามอะไรนักหนาแล้วก็ขายไม่ให้ได้ไง
เนี่ยอย่ามาหยุดอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่จะได้วิ่งดู
ก็ขอจบ part 5เพียงเท่านี้
<laughs>
เย้
อันนี้ตั้งใจ
ฟ้าว
<laughs>
ไม่เกิดโศกนาฏกรรมอยากตายไง
พี่ว่าพี่ต้องวิ่งสู้ฟัดแล้ว
เรามี เอาเลยเอาที่สบายใจนะนายนะ
อะไรวะเนี่ยไม่ถึงนาทีวะ จริงๆไปตบมันก่อนก็ได้ปะ
ไม่เราอินดี้ เขินเลย เนี่ยเจอแมวนิดแมวหน่อยเขิน
<laughs>
ค่อยๆไป
เนี่ยอันนี้มันตบอันไหนวะไอ้นี่มันโคตรเยอะ ไอ้ที่เด้งเนี่ยเยี่ยมว่าอันไหนดี
ไอ้นี่แม่งเด้งกลับมาแน่นอนอันที่สองอันที่หนึ่งดินไฟปะวะ
อันที่หนึ่งนี่โดนหนามแน่นอนจริงๆพี่ว่าอันเนี้ย
เดี๋ยว อันแรก
อันแรกเนี่ยไหนอันแรกอันนี้เลยนะ
เออ
นี่ไง
เราขอโทษ
แล้วมันอันไหนวะคือลองมา4 อันแล้ว ปวดหมองมันจะทำอะไรนักหนาอันเดียวก็อยู่ปะ
ก็หลอกควายไงเออ
<laughs> ที่นี่ปวดหมอง
มันเป็นหลุมดักควายดีๆนี่เอง นายไม่รู้หรอกเหรอ
เนอะ งั้นพี่ก็เป็นควายให้เกมนี้ใช่ไหม
นายไม่รู้หรอกเหรอ
<laughs> กำ
นายเป็นมาตั้งนานตั้ง5 part แล้วเนี่ย
กำ
เอาจะ
นี่เหมือนลอกด่า
ป๋า
เจ็บแค้น
เอาจะ มึงจะให้กูตกขนาดนี้ไม่ไปแล้วงอนก็จะ
อันไหนวะพี่ต้องไปอันไหนอันนี้เหรอเอ้ยเอ้ยไปได้แล้วเยี่ยมหนูอยู่ตรงนั้นอะ
อันไหนวะ
<laughs> หนูอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นไป <laughs> พี่วิ่งสู้ฟัดแล้ว โอ้โอ้โอ้
โอเครอด
ไปแล้วไปแล้วหลบดีวะ จะได้จบสักที
แล้วไม่เห็นได้ไงวะ
แล้วจะไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ฆ่าแมวกัน เอาดูดหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยแล้วพี่จะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไง บนเส้นชัยอ่ะ
ก็
<laughs>
เออนั่นแหละ กระโดดไปดิรอเลย
มันไม่ใช่ มันโดดไม่ถึง
จะผ่านไหมเนี่ย
มันโดดไม่ถึงเกือบโดนหนามมันเนี่ย
ก็ติดตรงไอ้ที่เป็นไฟฟ้าปะ เราก็ไม่กล้าโดดไปเหมือนกันนั้น แล้วแม่งไปไงวะนั่นอะแต่เราเห็นตรงนั้นมีวาร์ปเว้ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอาจจะ มาจากไหนแล้วมันไป
เฮ้ยได้หมวกด้วย
อ่ะเอาที่สบายใจเว้ยเราจะไม่กล้าเข้าไป และอีกกี่วินายดู
เฮ้ย เออเหลือ26 วิ เดี๋ยวนะ พี่เริ่ม
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไง <laughs> เย้ สุดยอดไปเลยคุณผู้ชม ในที่สุด ความพยายาม
แม่งไปไงวะเจ้า
<laughs> ไม่รู้แล้ว นี่ ลาก่อน
เออไม่รอกันอย่างเงี้ยแหละ
กำ
แค่ด้วยกันทำไมวะ
<laughs> ก็เราก็รอไง้
เย
อาจจะ
โดดน้ำตาย โอ้
เราก็อยากรอไงแต่
อันเดียวกันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันดูด เราก็อยากรอนะแต่ถ้าให้เรารอ
เราขอโทษเราไม่ช้าเองเลย
<laughs>
ไม่ได้ดราม่าจริงๆนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวบอสเดี๋ยวพี่ก็วิ่งสู้ฟัดไงเดี๋ยววันไหนก็ ถ้าเป็นแบบด่านธรรมดาก็เดี๋ยวพี่นี่ไง
อ่ะไม่รอแล้ว
<laughs>
ตอบคำถามเพื่อนก่อนระดับชาตินะเนี่ย
กับแฟนคลับเหรอ แล้วพี่จะขึ้นไปเอาไหมพรมยังไงอ่ะ
โห แล้วแบบยังไงรู้ไหม
อ่าฮะ
เพื่อนบอกว่าเอ้ยแยมเห็นไม่ชัดว่ะ แม่งพิมพ์มาให้หน่อยดิ งอน นี่แหละชีวิตนักเรียน ดีๆนี่เอง ไม่เรางอนเว้ยเราจะไปตอบสักประมาณ5 ทุ่ม
จะ
ปล่อยให้แม่งทำตอนกลางคืนไปเลย
โอ๊ย มองไม่เห็นข้างหน้า
มอง
เรามองไม่เห็นข้างหน้าแมปมันสั้น เราไม่รู้ว่ามันจะมีปืน3อันเว้ยเราก็นึกว่ามันมีอันเดียวไอ้2อัน
แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่นะ
ครับ <laughs>
อะไร
ร้องไห้ได้ไหม
ก็ดีแล้วแม่งไม่ได้เล่นเลย
ผมมันมีปืน 1 2 3 4มีปืน
part นี้แม่งสนุกจุง
<laughs>
เหมือนมา เล่นให้คนพบเว้ย งอน พระจ๋า ตก
จะถึงกุญแจอยู่แล้ว
ลาก่อยชาวโลก เราจะพีชีพ
เดี๋ยว อย่านะ อย่าคิดนะ คิดแม้แต่จะ
เราจะพีชีพ
เอ้ยจุ๊บ
อันนะ โลภ
โอ้
โลภ โลภ โลภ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  โอ้จ้ะ ต้องไปไหนแล้ววันนี้ แล้วเพื่อนบอกมีทางเลือกที่ดีให้ด้วยนะ
อือฮึว่า
มันบอกให้บันทึกเสียงไป
จะ เป็นเปอร์เซ็นต์
โอ้
ดีจุง
เป็นทางเลือกที่ดีเว้ย แต่ขี้เกียจอ่ะ
เอ้ยจุ๊บ ไป
โอ้ย
ไปเล่นคนอื่น
ไม่เล่นแม่งเลย
ใจเย็น
เราจะทำให้มนุษย์เตือนภาคภูมิใจ
อ๋อ ตามมาตามมาตามมา ตามมา
ไปไงล่ะนี่
ก็วิ่งยาวไงวิ่งยาวอ่ะ มันก็พุ่งไปเองไง นั่นแหละ อย่าตกน้ำนะ
แล้วให้เรามาทำไมวะ
อย่าตกน้ำช่วยพี่เปิดแมปไงพี่มองไม่เห็นทาง แค่นั้นเอง
ประโยชน์แค่นี้นะ
ถ้าลงมาแล้วข้างล่างมันจะชี้มา
มอง
ไปเลิกเล่น
ขอจบ part 5เพียงเท่านี้นะคะ
ใจเย็นดิโหไม่ถึงไหนเลย
แม่ง เอ้ย เนี่ยแล้วเราก็วนอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจ
จะ
เฮ้ยรอบแรกที่เราตาย
ที่หลังเราก็จะไม่มีการแคสตอนบอสละ <laughs> เล่นกันเอง
ตายเฉยอ่ะ เราขอโทษเราจะไม่ขยับ สัญญา
<laughs> ทีหลังเราไม่มีแคสบอสวะแล้วก็ตัด <laughs> บอสเล่นกันเองไปก่อนอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาที่สบายใจนะคะ
กี่โมงวะเนี่ย3 ทุ่มละนี่เล่นกันมาพักนึงแล้วเนี่ย
ต้องเรียกว่าพี่มิกเล่นมาพักนึงเนี่ย
กำ
เฮ้ยอุ้ย
อาจจะ เชิญคุณนายขึ้นไปก่อนเลย
นาย
อะไร
แม่โทรมา
เงอะ <laughs>
เฮ้ยนายแม่โทรมา
อะไรไม่ต้องมาถึง
นาย
จ๋า
ปิดไมค์แป๊บ
เดี๋ยว <laughs> เราจะพยายามครับ ระหว่างที่รอเราจะรีบลุย เราจะต้องผ่านไปให้ได้
มาแหละ ถ้าแม่งเป็นเพื่อนโทรมานี่งอนจริงๆเลย นี่ไงช่วยขยายแมปอาจ้า
แย่
นี่ไง
พี่จะถึงกุญแจแล้วนะ
เออเออ
เอาไว้เอาไว้
ตายตกน้ำ
เยี่ยม
แม่ง
เราดัง
ค่ะ
อ้าวดังเท่ากันอีกแล้ว
แน่นอนพระราชินีน่ารัก อะไรเสียใจเลย เขาเป็นแค่ตัวประกอบ
รู้สึก เรารู้สึกเหนื่อย
มาทำไมก็ไม่รู้
Way to bite the bullet so far. You don't even complain about the prison food, which is shocking because that stuff
ปะข้ามหัว ห้องอ่ะ
แคสเกมกัน
tastes like doodle casserole with a side of butt salad.
ต้อง เรียกว่าพี่มีแคสเกมและเยมก็นั่งเฝ้า
But best of all, your riveting performances have the theater bursting at the seams with
ก็
เป็นอะไรที่ดี
excited patrons. And with all this extra cash you're raking in, the theater can afford some
เย้ แมวดีใจแมวโยนเพชรให้เย่
ค่อยๆ
serious
เย่
มันแจก เพชรด้วย
improvements and really start beefing up these horrifying shows of murdery
รั้วหนามคือ อะไร
เอาเราอยู่ใน คุกไง
death to appease the fickle crowd.
ข้างบนนั่นก็
อ๋อ
So that's
ศพคนก่อนอะไรอย่างงี้
good. And what's the deal with Hattie?
อ๋อ
He just creepily looms around the theater all
<laughs> จะ ข้ามได้ยัง
น้ำตาไหลอยู่ตลอด
day.
เวลาด้วยว่ะ
Look at him looming. It seems like he's been forcefully forced to manage this
ไม่เอาเราไม่ข้ามเราจะ ดู
ก็
place.
แล้วดูท่านั่งดิ
Well, it looks that way. He
<laughs>
นี่มึงนอนไป
just sort of sits there.
เลยไป
โคตรชิวอ่ะข้าง หลัง
เออ
Productive as one can be.
นี่น่าจะ เป็นเพชร
Yep, living life to the fullest.
ทำไมต้องเป็น
Whoa, slow down, buddy. Yes, sir.
อ่ะแล้วก็
Full of
อ๋อ
ตั้งหลายชั่วโมงไม่นอนท่าเดิมเลย
salt and pepper. Full of pee and vinegar.
<laughs> ไม่เมื่อยบ้างเห รอ
Overflowing with youthful energy.
มันหลายวันด้วยนะดูวัน ที่ข้างบน
Say something, Hattie.
เออ
Cat got your tongue?
โคตรโหดอ่ะตุ๊กตาบนนี้
Shut up. No, people really seem to be a precious and rare commodity in this strange part of the world.
เฮ้ยเขาเป็นนี่ ผู้คุมคุก
Seems our little boat wreck was a delicious gift from the heavens.
เออถ้าจะชนขนาดนั้น
Gods, our cats are taking
<laughs> หน้าทิ่มอ่ะ
โคตรโหดอ่ะ
full advantage of us. What cruel fate left them to roam the grounds of this scary old theater,
น่าจะเป็น
เออ
desperately ruling these bleak premises with an iron paw?
ทางเข้าที่เรามาตอนแรกปะ
And just how long have they been orchestrating this sinister scheme?
ที่เรามาตอนแรกอะเรือเรามาติดอะ
I mean, avert your eyes, children. Avert them.
เออแล้วไกลหลุด พูดเป็นเล่น อืด <laughs> เน็ตพี่บินหรือเน็ตใครบินวะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เน็ต
ผมก็วะ
<laughs> ไม่รู้
ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่เขาโดดล่มอยู่โดดล่ม <laughs>
ตัวลมยังไม่มีลม
มา เห็นแนว 3
ข้ามเลยไหม
ข้ามดิจอดับแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ จะ ข้ามเลย เอ้ย ฮัลโหล
ทำไมหลุดบ่อยจุง
โอเค มาเดินไหนเดินสิ ไปดิ
ไปทำไม
ไปแนว3ไงช่อง3
ไปทำไม
ไปไหน นี่ไงห้องน้ำเนี่ยห้องนอน ยังอีกยัง อีก <laughs>
นะแยมคนสวยอาเสียงมาให้หน่อยนะ
ไปหมุนปะหรือจะเล่นก่อน
ไม่เล่นต่อละงอน
อะงอนอะไร
ไง นายนี่มันกี่โมงแล้ว
จะหมุนก็ได้ไปหมุนไปหมุน หมุนอะไรดีอะมีอยู่46
จะไปไหน อ้า อ้า
พี่ให้มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เอา
ขึ้นมาจะให้เพชรไม่เอาใช่ไหมโอเค
ไม่เอาไป
เอา46 เม็ดเลยไม่เอา
อะไร
ไม่เอาเพชรเหรอ <laughs> เงียบเงียบ มันต้องเขิน
แบบเหมือนจะหลุดอยู่ตลอดเวลา
ไม่หลุดหรอก นี่เราใจดีเนี่ยพันเนี่ย นี่เอาไป45เลยนี่ใจดีเอาไหมพรมมาหนึ่ง
อร่อยไหมไหมพรมอ่ะ
ก็อร่อยอยู่
ฮะ
<laughs> มายี่
หาไหมพรมอยู่ไหนไม่รู้ ใช่ เหลือแต่เกลือ โอ้
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่มีเยอะจุง
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่คุ้มเลย
<laughs> ไม่คุ้มเลยนะ
ไม่เห็นคุ้มเลยสักนิด
ไม่คุ้มเลยนะ
โอ้
พอดีเราเป็นคน รูปหล่อและใจดีเว้ย
หุย
<laughs>
นายหลงตัวเองเนี่ยจะใครเนี่ย
เราติดเขามา ไหนไหนอ่ะ
กด อาจารย์
<laughs>
นั่นมันตัวอะไรอะนายเห็นเหมือนที่เราเห็นไหม
เฮ้ยมีแว่นด้วย
แม่งหมดแล้วไป
เฮ้ย
ผิดพาร์ท
นี่พี่มีนาอะไรจะให้ดูเว้ย เดี๋ยวหลบก่อนก็เห็นอยู่ดีนี่หว่า <laughs> ตรงนี้ก็ได้อันนี้นะ เดี๋ยวนะ
ไม่มีหน้าแรดด้วยเหรอ
<laughs> ไหนวะ
ไม่แมวมีเหนียง
<laughs> ฉี่ลูก <laughs>
เงือบเลย
เกงในลูก
หอมไหม
<laughs> หน้า BattleBlock นี่แบบใครมันสรรหา
กลิ่นเป็นไงไหนบอกแยม
ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> เนี่ยเนี่ยวะ เดี๋ยวนะสี่เหลี่ยม
นี
สี่เหลี่ยม่
เท่
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม หน้านี้มันจะเยอะ <laughs> อันนี้โคตรหนักหัว
เออจ้ะ
<laughs> แล้วดูหน้าปลาหมึก
น่าเกลียด ไปปิดพาร์ท พี่พาร์ท
ปิด part คืออะไรอ่ะ
พาร์ท เฮ้ย
part คือ
เฮ้ย
วันนี้หนูแปรงฟันแล้วหรือยัง
ก็ ไปแหละ
<laughs> ก็ แปรงฟันแล้วหรือยัง
อะไรนะเนี่ย
เรา
แปรงอะไรไม่รู้ไม่เห็นเหมือนแปรงฟันเลย
ชื่อว่าแปรงฟันแมนไว้
อย่างกับแปรงฟันพวก
<laughs> นี่ เนี่ยชื่อไซเลนแมน
ได้
<laughs> วีวอวีวอวีวอเรายังไม่อยากปิดอ่ะ
ปิดไงเนี่ย
<laughs> ยังไม่อยากเลิก
ออกเกมแล้วไม่ต้องปิดกันแล้วพัด
ปิดก็ได้ ก็ ขอหน้าปิดก่อน <laughs> หาหน้าปิดคลิป
ประเด็นคืออะไรรู้ปะ
คืออะไรอ่ะ
น้องเม่งเหมือนนายจะหลุดนายไม่เงียบงอน
กำนี่ไงก็ สำหรับ part นี้ก็ขอเล่นไว้แค่บอสก่อนละกัน <laughs> ส่ว
ทำไมหน้ามุงมิงวะ
นเอาปะล่ะ <laughs> ส่วน
นี่ปิดแล้วปะ
Channel 3 ก็เอาไว้ต่อกัน part หน้าละกันเนาะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์เลย <laughs> เย้
เอาที่สบายใจ
<laughs> เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปทำใจเล่นเกมผีต่อ อืม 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 นี่จุ๊บจุ๊บเหรอ <laughs> อืม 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 ทำไมเงียบ <laughs> งั้นก็ โอเคสงสัยสกายรูดอีกแล้วไปต่อกันฮันน่าสวัสดีครับ